เป็นไปอย่างอบอุ่นสำหรับพิธีฉลองมงคลสมรสของหมากปริญกับคิมเบอร์ลี่เมื่อวานนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ โดยบรรยากาศภายในงานหมากปริญกับคิมเบอร์ลี่นั้นเป็นไปอย่างสวยงามอลังการ มีอุโมงค์ดอกไม้ใหญ่ทั้งงานตกแต่งด้วยกุหลาบขาว 10,000 ดอกและดอกไฮเดรนเยียสีขาวกว่า 5,000 ช่อ ใช้คริสตัลทรงหยดร้อยประกอบกันเป็นดอกไม้คริสตัลเลื้อยเลาะไปกับแกนของแชนเดอเลีย ทั้งยังมีครอบครัวผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้องในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกับหมาก ปริญกับคิมเบอร์ลี่กันอย่างคับคั่งอาทิเพื่อนสนิทแก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขาณเดชน์ยาย่า ป๊อกมากกี้ มิ้นท์ชาลิดา รวมถึงแอนทองประสม นกสินใจนกฉัตรชัย เต้ยจรินพร แพทณปภาพีชานนท์ โบเบญจวรรณ เป้ยปานวาดป๊อป นิธิ มิวนิษฐา แมทธีรณี พลอย เชอร์มาน เจนี่วุ้นเส้นนานาเป็นต้นซึ่งภายในงานนั้นสาวผู้โชคดีที่คว้าดอกไม้เจ้าสาวคือ โบ เบญจวรรณ สำหรับหมากปริญกับคิมเบอร์ลี่ก่อนงานเริ่มนั้นได้เปิดใจกับสื่อมวลชนว่าการใช้ชีวิตสามีภรรยาที่ผ่านมาแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วเราคบกับมานานมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวแต่ก็เหมือนเป็นเพื่อนในบางทีซึ่งเรารับทุกอย่างกันได้หมดแล้ว และเราปรับกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด